สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาดูว่านอีกสองชนิดที่มีลักษณะคล้ายกันจนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นว่านชนิดเดียวกันค่ะ ว่านนั้นคือว่านช้างผสมโขลงกับว่านเขาควายใหญ่ เริ่มจากว่านช้างผสมโขลงก่อนเลยนะคะ ว่านช้างผสมโขลง หัวว่านจะแบน ยอดหัวจะแหลม กาบใบหุ้มโคนต้นจะเป็นสีเขียว ร่องใบตื้น ปลายใบไม่กระดก โค้งเทลงพื้น ออกหัวเป็นกลุ่มก้อน เป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยม หากปลูกไว้ในบ้านเรือนอาศัยหรือร้านค้าจะเป็นเสน่ห์ คนโบราณเชื่อว่า หากตำหัวว่านเป็นผง แล้วนำไปโรยในตุ่มน้ำบ้านใด คนทั้งบ้านก็จะรักผู้นั้นหมดทุกคน วิธีนี้ทางโบราณไม่ได้หมายความไปถึงเรื่องชู้สาวผิดศีลธรรมนะคะ แต่แนะนำไว้ว่าหากคนในบ้านไม่สามัคคีกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้าน ให้ใช้ว่านชนิดนี้ตำเป็นผงละลายน้ำให้คนในครอบครัวดื่ม จะทำให้คนในบ้านไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ความเชื่อของว่านช้างผสมโขลงหรือว่าพญาเทครัวนี้เชื่อว่าใช้หัวว่านหรือชิ้นส่วนหัวว่านพกติดตัว เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายเมตตาเอ็นดู และมักจะได้รับผลสำเร็จมีชัยชนะ ทำมาค้าขายได้ลาภผลสมดังปรารถนา เชื่อว่าหากจะทำให้เกิดเสน่ห์ทางชู้สาว ให้เขียนชื่อของคนที่เราหมายปอง ลงในชิ้นส่วนว่าน เสกด้วยคาถาพญาเทครัว แล้วเอามาตำให้ละเอียด โรยใส่ให้ผู้นั้นกิน จะทำให้ผู้นั้นหลงรักเรามากขึ้น ว่านนี้หากปลูกแล้วออกดอก ตำราว่าจะเกิดโชคลาภและเรื่องสิริมงคลค่ะ ว่านช้างผสมโขลงยังมีสรรพคุณทางยา ใช้รักษาฝีได้ทุกชนิดด้วยค่ะ ใช้หัวว่านหรือว่าชิ้นว่านตำให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำปูนใสหรือน้ำซาวข้าว ใช้พอกรักษาฝีหัวเดียว แก้ฝีได้ทุกชนิด หญิงใดเป็นฝีที่นมทั้งสองข้าง หากใช้ว่านนี้พอกไว้ ฝีก็จะแห้งในไม่ช้าค่ะ การปลูกว่านให้เสกน้ำรดด้วยคาถานะโมพุทธายะ สามจบก่อนทุกครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูว่านเขาควายใหญ่กันนะคะ ที่ลักษณะคล้ายๆกัน หัวว่านจะกลมยอดหัวแหลม กาบใบหุ้มโคนต้นสีจะออกม่วงค่ะ ร่องใบลึกไม่มีก้าน คล้ายกับใบข้าว ออกหัวเดี่ยวหรือว่าเป็นคู่ๆ เปรียบเหมือนเขาควายที่งอกใหม่ จึงเป็นที่มาของชื่อว่านเขาควายใหญ่นะคะ ลักษณะดอกและสีของดอกก็ต่างกันกับว่านพญาเทครัวค่ะ ถ้าหากยังไม่ออกดอกก็ให้สังเกตดูที่หัวของว่านนะคะ ว่านช้างผสมโขลง หัวจะขึ้นอยู่ติดๆกันเป็นสิบหัว แต่ว่านเขาควายใหญ่ หัวว่านจะแข็งกว่า ส่วนมากจะเจอขึ้นอยู่แค่สองหัวเท่านั้นนะคะ ใบจะดูแข็งแล้วก็เล็กกว่าด้วย ช่อดอกก็ออกมากแล้วก็เป็นก้านแข็ง ดอกของว่านเขาควายใหญ่กลีบดอกล่างจะเป็นสีม่วงค่ะ ส่วนช้างผสมโขลง กลีบดอกล่างมีลายเป็นเส้นสีน้ำตาล และว่านเขาควายใหญ่จะคงทนต่อความแห้งแล้งได้ดีกว่าช้างผสมโขลง เวลาปลูกและรดน้ำของว่านเขาควายใหญ่ ให้ท่องคาถาอิติปิโสภควา ถึงภควาติหนึ่งจบก่อนทุกครั้งด้วยค่ะ ส่วนสรรพคุณทางด้านความเชื่อก็แตกต่างกันนะคะ เพราะว่านช้างผสมโขลงจะใช้ทางเมตตามหาเสน่ห์ ส่วนว่านเขาควายใหญ่ใช้ทางด้านอยู่ยงคงกระพันค่ะ สองว่านนี้บางคนก็บอกว่าเป็นว่านช้างผสมโขลง ตัวผู้และตัวเมีย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ